เป้าหมายสำคัญของการส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมในภาคธุรกิจเอกชน คือการสร้างความร่วมมือและการเรียนรู้ระหว่างองค์กรภาคธุรกิจในการสร้างความตระหนัก บทบาท และความรับผิดชอบ และร่วมสร้างองค์กรส่งเสริมคุณธรรมที่เป็นแหล่งสร้างคนดีเพื่อสังคมดี คือเป็นองค์กรที่แสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมคุณธรรมในองค์กร โดยมีการบริหารจัดการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลมีการส่งเสริมสนับสนุนให้คนในองค์กรมีคุณธรรมเป็นฐานในการดำเนินชีวิต ทั้งในที่ทำงาน ครอบครัว และชุมชน มีการรณรงค์และสนับสนุนการส่งเสริมคุณธรรมให้กับประชาชน ชุมชน และสังคมที่เกี่ยวข้อง ภาคธุรกิจเอกชนจึงเป็นหนึ่งในกลุ่มเครือข่ายทางสังคม ในกระบวนการสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศที่จะเป็นฐานในการสร้างคนดีเพื่อสังคมดี ร่วมกับภาคส่วนต่างๆทางสังคม ตามแนวคิดสร้างสังคมคุณธรรม
หัวใจสำคัญแรกของการที่จะพัฒนาธุรกิจคุณธรรม ให้กลายเป็นองค์กรคุณธรรมเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากที่ตัวเราครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือว่าเวลาที่ตัวเราเองมีความพอเพียงมีวินัยมีสุจริตและจิตอาสาระเบิดจากข้างใน แล้วสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองได้ คนแรกที่ได้ประโยชน์คือตัวเราครับ ส่งผลมาสู่ตัวองค์กรเอง องค์กรเองถ้ามีบุคลากรอยู่ทั้งหมดแล้วทุกคนกำลังดำเนินชีวิตอย่างเป็นคนมีคุณธรรม ก็จะทำให้องค์กรเองนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากที่สุด
โครงการส่งเสริมองค์กรสุขภาวะภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรม โดยความร่วมมือกัน สาม ฝ่าย ระหว่างศูนย์คุณธรรม สสส และมูลนิธิหัวใจอาสา สร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ และระหว่างภาคธุรกิจ ทั้งสภาหอการค้าไทย พี แมท ศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม สมาคมนักสร้างสุขภาวะองค์กร เป็นต้น ได้นำไปสู่การค้นพบต้นแบบที่ดีงามขององค์กรภาคธุรกิจเอกชน ที่เป็นองค์กรที่ยืนหยัดในมิติด้านคุณธรรม สาม ประการ คือส่งเสริมให้พนักงานในองค์กรเป็นคนดี มีระบบการบริหารจัดการที่ดี เป็นธรรมาภิบาล และแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ตามหลักเกณฑ์ระดับการพัฒนาเทียบเท่า ในขั้นระดับการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จึงนำมาสู่การมอบรางวัลแห่งความสำเร็จ ห้าสิบ องค์กรธุรกิจคุณธรรมต้นแบบ เพื่อเป็นร่องรอยของความดีงาม เป็นปัจจัยและเคล็ดลับความสำเร็จที่ชี้ทางสู่ความยั่งยืนทางธุรกิจที่จะมีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่สังคมคุณธรรมในอนาคต